พระสงฆ์และองค์การเครือข่ายชาวพุทธนะคะยุติการชุมนุมแล้วก็สวดมนต์ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าในวันนี้ค่ะหลังจากที่มหาสมาคมมหาเถรสมาคมนะคะได้ขอให้ยุติการเคลื่อนไหวด้วยค่ะ พระพรหมเมธีกรรมการและโฆษกมหาเถรสมาคมนะคะได้มีการเปิดเผยว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้หารือประเด็นที่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธและพระสงฆ์จะชุมนุมในวันนี้โดยขอวิงวอนนะคะผ่านสื่ออย่าออกมาชุมนุมเพราะมหาเถรสมาคมได้ประสานกับรัฐบาลเพื่อดูแลเพื่อไม่ให้กระทบกับพระพุทธศาสนาโดยในวันนี้นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เข้าชี้แจงถึงขั้นตอนหลังจากที่ผ่านมติที่ประชุมสปช.แล้วซึ่งรัฐบาลจะพิจารณาร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงคณะสงฆ์และมหาเถรสมาคมจึงขอให้สบายใจแต่หากจะมาสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อให้กำลังใจรัฐบาลขอให้เป็นโอกาสหน้าจะหาสถานที่เหมาะสมให้เพราะว่าลานพระบรมรูปทรงม้าถือว่าเป็นเขตพระราชฐานและอยู่ในระหว่างการจัดงานกาชาด ส่วนข้อสรุปรายงานผลการศึกษาของคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการป้องปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาชุดของนายไพบูลย์นิติตะวันซึ่งหนึ่งในสี่ข้อมีประเด็นการตรวจสอบทรัพย์สินวัดและพระสงฆ์นั้นรัฐบาลให้คำมั่นว่าจะไม่มีการตรวจสอบเงินที่ถวายส่วนตัวส่วนบัญชีวัดหลายแห่งได้จัดอยู่แล้วด้านนายสุวพันธ์ได้ให้ความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยขณะนี้รัฐบาลยังไม่ได้รับรายงานผลการศึกษาของคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาจากสปช.หลังได้รับรายงานจะนำผลการศึกษาเข้าหารือกับมหาเถรสมาคมและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในทุกประเด็นด้วยค่ะ